ทำเลยบ่มาบ่ไปแม่ประเด็นน้องจูนนะมีได้กระปุ้นนะเอามาตำแล้วเด้อ
กินไปเดียวโดย
เหรอกินผู้เดียว
เป็น
หลานมึงน่ะกินหากิน
ตำให้เรากินเนาะ
ฮะยังกินเป๊ะเป๊ะบ่มีมีแต่ปุ้นกินปะ
คุณเสื้อน้ำต้ม
อืมเดี๋ยวเป๊ะไม่เอาละ
เยอะเป๊ะ
เมื่อแรงเขาต้มกินเป๊ะอะ
รู้ได้เป็นเผื่อมันยังแสบต่ำมาเล่นมันซุกเนาะน้ำมันจะเป็นอันนั้นนะน้ำมันเป็นคุยๆเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่
มากินตำข้าวปุ้นเด้อ
เห็นแล้ว
ตำข้าวหนมจีนถ้าเอาไม่คำอยู่เนอะก็มีเอาเสื้อน้ำปูน้ำปลาซีอิ๊วไปกินก็ได้
คิดว่าแม่สิเอาให้
สบายดีพี่ต้า
บ่กิน
พี่ต้ามาเด้อมากินตำข้าวปุ้นเด้อ
กินแล้วบ่กิน
อืมมาจ้าพี่ต้าตำข้าวปุ้นแซ่บๆ
เพิ่นบ่จักอะไรบ่ประเด็น
เอามือยิบเลยได้ขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อเอามือยิบมันจังแซ่บ
ต้องมาสาเพิ่น
ไม่เอ็มมันไม่ลุกเอ็มไปผม
อืม
ลุกโอ้
ไปซื้อมันยางย่อยๆแยะลงมาค่ะ
เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่ตาบ่แซ่บแซ่บจ้าพี่ตาเผ็ดเผ็ดนัวนัวตำใส่มะกอกโอ้ยแซ่บเบิ่งไหมลืมขาตั้งกล้องหืม
อยู่ตู้
อืมอยู่มันเด้
ไม่รู้ก็มีป่ะ
อืมหามาเลยจะเอามานี่มังมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง
ซื้อ
ผักกะกรอบคักเนาะอืมกินหลายมื้อละแซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อจ้าทุกคนแปดร้านนงตามาเด้อมากินตำน้ำสลิงเด้อทุกคนเด้อกินตำข้าวปุ้นหรือตำขนมจีนนะทุกคน มามาทุกคนมา มากินตำข้าวปุ้นน้ำสลิงเด้อผู้เลือกเข้ามากอะ ฝากกดไลค์กดเลิฟสลิงเด้อทุกคนเด้อผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อทุกคนจ้า มากินตำข้าวปุ้นน้ำสลิงเด้อพี่น้องแซ่บๆนี่เอามือยิบเลย มามามา
เออมันอยู่ซ้อมของมันนะ
เนี่ยเอาเข้ามาเฮือนนั่นไปแล้ว
เอามา
อืม
ที่นี่
มาเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย เนี่ยขึ้นมานั่งพี่ขึ้นมานั่งพี่ข้าง ต้มไปด้วยกันนะ
น้ำต้มปลา
อืมนี่ มามาทุกคน สิบแปดล้านลงตามมาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ สาเล้งเฮ็ดแล้วนี่เอาผักสลัดม้วนซะเลยนี่ เอาจ้ามาจ้าทุกคน อืม แซ่บหลายได้อนี่
บ่มั่นใจก็ล้างเลยเฮ้ย เออ
แซ่บแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
บ่มั่นใจก็ล้างว่ะ
อ
มันยามันอัน
เอาไปขายมื้ออื่นวะ
ขายมื้อแรกเลย
อืม
โอ้ย
กินเองว่า
ขายจังโมง
เพิ่นซื้อกินแล้ว
กีฬามานะแม่
ห้าโมงแรก
อันนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะ
กินตามข้าวปุ้นนี่ มาได้
แต่ปะ
กินเองรถ
กินเองปะอ่ะกินเองไหม
มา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 กีฬามา
เอาไปล้างกินเองนะไหนตั้งนี้แล้ว ปลานี่แทนไทยแลนด์นี่
ฝากกดไลค์กดเลิฟเพื่อสาวลิงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มามาพี่เผาเลิฟสองขอบใจเด้อพี่เผาเด้อ สวัสดีจ้าสาวลิงมาสบายดีจ้า มาเด้อมากินตามน้ำกันเด้อสวัสดีค่ะพี่ต้าเพื่อ อืม บริเพชรแห้งมันเป็นหน้าตาสีสันเป็นอันนี้ซื่อๆ หากสิมีเวลาว่างเดี๋ยวน้อยก็ไปเฮ็ดเบะตอนนี้นะพี่เผาเอ้ย งานหลายงานหลายทรงนี้เราบ่ได้มีเวลาเข้าบ้าน แดงเลยมื้อนี้ หากสิได้เข้ามา อืม น้ำตาล <laughs> น้ำมะนาวเออน้ำมะเลน ขอบใจเด้อสติกเกอร์เด้อหัวใจกดๆเด้อจ้า แม่ออส สวัสดีจ้าสาวลิง แม่ออสมาให้กำลังใจให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขจ้า
มานะมากีฬา
สบายดีเด้อแม่ออสเด้อ
โป่งบนหมู
ขอบใจหลายๆเด้อจ้าแม่ออส
ไปโป่งบนหมู
มาเด้อมากินตำขนมจีนน้ำสลิงเด้อจ้า
มันนี่นะ มันอยู่นั่นไปนะนะ
อืม
มาแม่คนเยอะนะ มาแม่คนเยอะนะ
เออหลายถือนะ
เอาน้ำเพราะมันกินแล้วหมานะ
กินกันหลายคนน่าอร่อยดี แมนแมนแม่ออสมาเด้อ
เอาน้ำเพราะมันกินแล้วหมานะ
สามสี่คน เออผูกบ่แซ่บกินหลายคนเบิ่งน้ำน้องปุ๊บแม่น้องปุ๊บปุ๊บสวัสดีจ้าวะมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำสลิงเด้อเอ้ยนะบ่มาบ่เอ้ยนะ
มันกินข้าว
ไอ้ลอย มาแม่มากินข้าวปุ้นนะไอเอ็มนี่เสื้อน้ำต้มป่านี่
ทำลายมือ
ผักผักบงมีอยู่อยู่ตูบ่ได้ล้างมา
ไปเล่นทางไหน
อืม
นำมากินกับ
มามาทุกคน
บักหำกำอยู่ซื่อบอก
ฮะ
มันอยู่ซื่อบักหำกำ
ได้บ่เฮ็ด
อยู่เหินมา
ฮะ
โอ้เล็บบ่ธรรมดาเลยเล็บ
ลิ้นหมึก
อืมมึงเบิ่งกว่า เกิดผู้เจ้าก็มีบ่ซื่อไอ้ล่ะเพิ่นอึ้งเพิ่นเห็นอายเพิ่น <laughs> อืม <laughs> เออมาจ้าทุกคน
อายา
สิบเอ็ดล้านดวงตามาเด้อมาเด้อสาวลิงรถหิวแห้งหิวข้าวก็แม่น
ยังไม่ได้เอางานบ่มัน
ไปเก็บเครื่องยังทันแล้วซ้ำซัดเอาซัดเอาเลยลอยก็กินบ่ลูกนะกินว่ะไอ้ละไอ้ไอเอ็มกินเสื้อน้ำต้มป่า
แต่บ่รู้
ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่พาวเด้อ
แบ่งให้จองเต่าเลยเด้อเฮ้ยมันจังเร็ว
อืม
ฟังเสียงหม้อโพดพร้อมกับบกบักบกบัก
มันจึงจะไปไว้เนาะ
อืม
ไอ้ล่าไอ้ล่ามาแต่ไสสะเฮ้ย
อืมเกิดไปจังไรก็พาลมซะละ
ล่มเด้หนาวเด้กินจ้ากินจ้าย่างอยู่ในข้าวปุ้นกันเนาะคำ
อืม
โดยเดยใช่หนมดิสะกินแล้วหนมนะ
แบบแบบบันยอดบ้าง
สบายดีครับน้องลิงมีแต่กินนะเจ้าโอ้ยหากสิได้กินพี่ใบสีมาเด้อมากินตำข้าวปุ้นน้ำกันเด้อหากสิมีเวลามากิน <laughs> ว่านเมื่อวานนี้กับการเบิดมือไปออกงาน
มันอยู่มันอยู่นี่
จัดซากงานแต่งซอยเขาซอยน้องสาวซอยสะต้องตามเมื่อคืนนี่กะจนเด็กยังได้นอนแล้วก็เมย เก็บเครื่องมาแล้วกันมีเก็บเครื่องอีกขอบใจเด้อพี่เผาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อจ้าอืมได้เลย
พอแล้วบักอายกินหลายเพชรนะ
อืม
เก็บท้อง
เออโอ้ยถึงน้องเลย
พ่อพ่อไปล้างมือมาเนี่ย
อืมทางนั้นเป็นสายหอนหูทางคักๆเด้อมือเด้อเนี่ยมืดนะข้าวเดียวนึงพี่เผาเอ้ย <laughs> บ่ทันฮอดสิบนาทีหากันฮอดสิบนาทีหมดแล้ว
เพชรเพชรเพชร
อืมเฮ้ยพาเฮ็ดเธอเธอเสิร์น้ำข้าวปุ้นเออเสิร์น้ำต้มของเอ้ยนี่คือบ่กินหัวจ้ะมาเด้อทุกคนเด้อ
ไปแม่ไปกดน้ำมันเจ้าปะนางนะ
เพิ่นโทรหาป้าเพิ่นเลย
เดี๋ยวนี้
ลมป้าเพิ่นน่ะลมคืนกะ
ให้ละ
เอ้ย
ดูเห็นสำออยกันดูแน่
จำออยกับแม่บ่
พอละ
โยเอาว่าสั่นแล้วเนาะเห็นบ่ตอนมือนะ
มีเห็นตอนเมื่อหรือที่รถไปยังเห็นให้
<laughs> เพชรบอกกีฬาอืม
พอมันเธอโยะลงมาลุ้มเลยขี้การเอาลงมา เดี๋ยวว่ามีมีผู้ลง
อืมพี่สมใจหรือพี่รัฐพี่สมใจบ่มามาเป็นตำบ่อยากคือตำข้าวปุ้นอยากกินจะตำขนมจีนครับ ร้อยร้อยร้อยกีฬาเอาน้องแน่บ่เห็นนานๆลูกผู้ไปเล่นอยู่พุ่นไปไปเล่นอยู่พุ่น
เป็นยาวกับเป็นนุงเลย
พาดน้องหาไปเล่นอยู่เนอะผู้ไปไปเตะบานผู้ไปลูกไปมามามาคอยกับข้าไปจอบบ้านพี่พี่ชายคอยอยู่คือบ่เห็นมันขึ้นเวทีบ่หรือว่าแนวใดคือบ่เห็นเนาะบ่ได้ไปหากันหลายวันแล้วจูนจูนเอิ้นลุงกินน้ำแน่จ้าว่าไปแล้วจูนจูนไปแล้วไปลิ้นน้ำอายเพิ่นแล้วจ้าเพิ่นกินเพิ่นบ่ได้กินซ้ำเพิ่นบ่เยอะน้ำแม่มื้อนี้กินได้ไหมเอ็มไปได้ไปบ้านน้ำน้องเอาเส้นมาเสิร์ฟอีกไหม
บอกพอละ
อิ่มไหมเอาว่าเลยคืออิ่มไว้แท้
มันกินมันก็ต้องสองโมง
กินข้าววันสองโมงนี่ <laughs> ทุกคนเราหิวข้าวมาเด้อมาเด้อทุกคน
เสื้ออีมันก็บ่แซ่บ
แซ่บอยู่น้ำมันหน่อย
รอบสองมันบ่แซ่บห้องนั้นคะแนน
อืม
พอดีคิดฮอด
บดีกินนอนเนาะเอามือเลยได้ทางนี้ได้ เอา ป้า
เออพอแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
กินกับสาวค่ำ
เอาพวกเยอะมาให้ ต่ำพวกเยอะ
ตามเขาเบอร์บัตรเดียวหรือบอก <coughs> บรรยากาศเป็นตาอันนั้นแท้เนาะกินต้มกะเปะเนาะ
อืมกิน กินกิน
จุ่มจีนบ่ พี่รัฐพี่รัฐ พี่รัฐบ่ <coughs> พี่รัฐหรือพี่สมใจมามามา อืมหมดเลย อย่ามาซ้อมอยู่ฮันเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแล้วมาแล้ว เด้หอยนักฝาดิ มาเซอเออมาเซอทุกอย่าง มันยังมาถามมาเป็นอะไรอายเป็นอะไร ไปถามข้าวไปถามข้าวเนาะ ก็ไปจอบหาเจ้า มื้อวานก็บ่บ่เห็นมื้อนี้หายังบ่ได้เข้าคอยหากสิมีเวลาเข้ามื้อนี้ สบายดีทุกท่านว่ะเน็ตรุดเน็ตรุดโอ้ย อย่างว่าเอ้ยหรืออ้ายว่ะ เป็นอะไรเด้เนาะ ปางหายกว่าน้องอีปานนั้นว่าแต่น้อง อยู่น้ำผู้ชายจะบ่มีเวลาขึ้นไลฟ์เป็นอ้ายก็คือกัน น้องก็เทพข้าพเจ้าเบิ่งแต่อ้ายบ่เห็น อ้ายก็ได้ เมไปหาแล้วกันบ่ได้ขึ้นฮอตไลฟ์ <laughs> สาวได้สาวเอาขนาดเนาะ อืม สักคำว่าโดนโดนเธอบ่ สาวได้สาวเอาบ่ อืมน้ำมันคักอะไร มามากินตำ กินตำแก้ง่วงนี่ ก็มันสวงวะนี่ <laughs> พี่สนใจหัว เป็นว่าแต่น้องโว้ย ให้เขาแบกงาขามเราจะบ่ได้ขึ้นฮอตไลน์เนาะว่ะ จัดหนักแท้บ่ว่ะบัดที่เพิ่นเด้ มีชิมอิมซิมอยู่ เห็นบ่อย่าเฮ็ดลิ้นกับของพวกนี้ อย่าเฮ็ดลิ้นกับของพวกนี้ ไผบ่เจอ เว้าบ่ได้ไผบ่เจอนะ เนาะ ได้จบและเด้อืมจบแล้วบ่ คอยบ่ฮู้เนาะว่าเจ้าไลฟ์จบเนาะก็ละคือว่าเป็นน้ำเจ้า อยู่นำแม่บ่จนบ่มีเวลาเนาะดีใจนำเด้อจบแล้วก็ได้คอยก็หาก็ได้ สองพันกว่า นาทีอันชั่วโมงบ่ เว้าบ่เป็นแล้วเด้บัดนี้ เบิ่งมื้อนั้น บ่มีเวลาฮอดสิขึ้นคือกันพี่ลัดเลยช่วงนี้เวะหลาย ไปซอยเวะสาวต้อง งาม เวะหลายได้ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลงานดองได้
มีห้องไหม
สาวต้องเพิ่นรับจัดสากดองอ้องามเด้อ
มาละ เล่นน้ำน้องจูนท่าได้ไหมไปอาควายแล้ว
ก็ได้ไปซอยเพิ่นแล้วแบบนี้นะ จนบ่มีเวลาเฮาบ้านผู้เลิกมากลางคืนก็นอนมื้อมื้อนั้นน่ะ บ่ได้นอนเลยจะนอนสามโมง ตีสาม ตีสี่ครึ่งก็ตื่น
เพื่ออีกอัน
โดนๆสิได้แบกงาค้ามต้องตุนไปหลายๆลิงว้าย จังแม่นสาดเนาะ
ดอกอีเติ้ลมาเมื่อเลิศจังหวะอีแม่จังหวะว่าว่าประหัตนี้นะ
วันที่สิบ
ฮะ
วันที่สิบใด
วันที่สิบกว่า
อืม แม่นวัดวัดมหานี่แม่นดองอันอ้าง
เออ
อืมแอง
เราอ่าน วันหา
แองบ่แม่นอ้าง
เองนะ
อืม
การ
สาวนางก็ไปก้นมั่นพี่รัฐยังบ่มาอยู่ มาแต่สาวค่ำ
ปีหน้าจังมา
สาวนางอยู่แต่ผู้ปีหน้าผู้ว่าสาวนางนะ เพิ่นสิเข้าดาวอยู่หาอยู่พุ่นเลยบ่
ใช่ใช่ใช่จังมาแล้ว
หือ
มันแล้วแล้วจังมา รถปีนี้จะมาแล้ว
หมดปีนี้ อืมแซ่บเว้ย แซ่บเด้
ก็อยู่สองคนกันก้นใช้กันเมื่อวานนี่เออ
อีแม่ตำ
มื้อนี้เจ้าว่าเคิง
แม่ตำมื้อนั้นน้ำมันเป็นแบบนี้แหละแซ่บมาเล่นซุกเด้เนาะมันเลยเป็นเนื้อแบบนี้ สดแล้วได้ทางนี้ได้ หากผ่านไปสิบแปดนาทีหาต่ำนะหมดแล้ว ตอนนี้นะ
ไวเหมือนโกหก
อืม ก้นแต่โดนๆโอ้ยมันเพิ่นหลายพี่รัฐ มันเพิ่นหลาย แล้วก็ก้นหลายแล้วก็มันแห้งยังบ่ทันก็บ่มีบ่อนตะเนาะค่ำ สาวค่ำก็ไปๆมาๆแม่เพิ่นบ่สบายแน่เด้ ที่ที่แรกสาวค่ำก็ไปคือกันสาวค่ำมาแรงว่านนี้ วันนี้สาวนางอยู่กับเบาค่ำสองคนจะสิจำได้แล้ว
ปีหน้าเพิ่นจังได้มา
อลีแล้วก้นสิเป็นเดินแล้วเนาะค่ำเป็นเดินแล้วบ่เพิ่อ
วันที่สิบเจ็ดนี่ก็ฮอดแล้วเดิน
อืมสิฮอดเดินแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ฮอดแล้ว มันเพิ่นหลายเด้ พี่รัฐแล้วบัดนี้หันเจ้าไลฟ์จบแล้วเจ้าสิขึ้นตอนไหนบัดนี้ฮะ พอเราเข้าไปจอบเจ้าอยู่ได้มือมือก่อนเขาก็เข้าไปจอบเขาว่าคือบ่เห็นนะตอนสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงก็บ่เห็น บ้านน่ะ รัฐเกษตรพอเพียงนะ ว่าพี่ลึกแท้ว่ะ เห็นว่าได้อยู่กับเมฆอะโอ้ขอยบ่มีเวลาแซวเพิ่นซื่อๆดอก อยู่สองคนอยากไปจอบเด้ว่า ป้าได้บรรยากาศขนาดเลยอยู่แต่ดงพู
ไปเลย
เย็นสม้อยบ่มีไผได้ยินเลยแหละ
คนมัน โอ้ได้ยินข้ามมาได้ยินแต่เสียงจักแต่ต้นไม้อะไร
อืมทำมาเสียงเสียงกับเจ้าใช้ใช้จักสติงเนาะ
อืม
อืม อืมแซ่บหลาย ป้าแซ่บมาแซ่บ เยอะให้เห็นหน้าอยู่เลย นี่ไง สนุกข้างเร็วเนาะ <laughs> โอ้ยเบยเด้ เฮ้ยเมยก้นมันสิเอาเอาเลเอาล่มเลิกไปข้างบ่ เฮ้ยเมยน้ำอายเคยดีเด้ เอาอารมณ์เริ่มมาข้างเด้คันขึ้นสะคอยเสือเมยเฮ็ดเบะปะนะ บ้านคอยมื้อนี้อากาศครึมๆ
เอากระแจเฮิรนมึงมาให้กูแน่กูชื่อเธอขยาวกูลงมือเช้านี่นะ อยู่บนนอนหัน
Amazing เอา เป็นยังอะ ต่ำลงไป บักทั่วแลนั่นวะ ตบอึ่งสองพริกสามเม็ด อะไรเนาะ งอนพี่สาง ลิ้นน้ำกันลิ้นน้ำกัน เสียงต่ำเขาเบอร์บอจะว่าเสียงต่ำนะบอพี่รัฐ อยู่สองคนโอ้อยู่สองคนซ้ำสีต่ำมาโทรแล่นะ จักแล้จักแล้อันนี้กะบูได้เนาะ บ่ซื้อเนาะบางที่มันบรรยากาศมันได้นะฟิลมันได้เด้
เบิ่งมันแล้วเล่นแปลวแปลวควายก็ได้
หมุนติ้ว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  จะต้องโทรมาโอ้ย เกือบสแมงตกเกือบสแมงตกเวทีเนาะ เนาะใจเว้ยเห็นว้ากันเนาะ พร้อมเพลงเฮงหน้ากันขนาดเลย อิหยัง นั่นผู้บ่าวเพิ่นโทรหาแล้วโอ้ยโทรมาแล้วบ่แม่นสาวต้องลองโทรมาเฮ้อมือขายเครื่องอีกแล้ว เขาเจ้ามาซื้อซินดาบ สาวต้องลองพาเพิ่นออกไปเก็บ เก็บเครื่องเพิ่น คอละมาหน้าพี่เขาอยู่เฮิรนหน้าพี่ ผู้บ่าวคอยโทรมาดอกผู้บ่าวคอยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ ขอบใจเด้อทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อทุกคนโอ้ยบ่ทันฮอดเวลาสามพัน นั้นเลย หากกะสิได้สักสองนาทีหนึ่ง ก็สิหารเลย ขับรถจับอันขับรถไปนำบ่สิบ่ได้ลงเวทีแล้วเนาะ จัดไปเห็นปะจัดไป <laughs> เอ้ยเนาะ ผัวพ่อแม่เพลงขนาดเนาะได้ละโมนเนาะอยู่นำกันสองผัวเมียเนาะ เขาดาวบ่ไปเขาดาวนำกันบ่ อืม เฮ้ย เธอ เขามาซื้อซินด้าอีพออยู่ห้านไปเดียวอีพอขายบ่เป็น เอาไปเก็บเครื่อง ข้าวอันอย่างข้าวดาวปกติ <laughs> ข้าวข้าวดาวข้าวดาว ปลาตัว แกงหอยแกงหอยแกงบักหอย กับแกงหน่อไม้ คุณนะคุณนะคุณนะ โอ้สิได้ไปหาละอีหลอยสิบ่ให้น้ำเฮาบ่เนาะ <coughs> ลาเฮอพลินโลดลา ลินโลดไปแล้วจึงอาบน้ำเอาดอก ไปสิไปหานก็เด้อเอาน้องเฮิรนเด้อข้าวหนึงเด้อ โอ้ยเนาะบ่ทันฮอดเวลานาทีสิบ่ได้ลงสิบ่นี่นะบ่ทันเป็นอันนี้ หัวหัวหัวอายหัว มื้อแรงก็เด้อค่อยสิขึ้นเวทีเด้อมื้อแรงเด้อทุกคนเด้อ สามล้านดวงตาโอ้สลิงสิแล้วลงเวทีก่อนเด้อพี่รัฐพี่สมใจเอ้ย สิไปขายเคิงก่อน มื้อแรงจะขึ้นไหม เด้ออ้ายเด้อเอื้อยเด้อไปไปบ่ะโอเคขอบใจหลายๆเด้อพี่ๆเด้อทุกคนบ่ได้ฮอดอันสมอสมงผู้ซ้ำนะบายบายโดยขอบใจเด้อพี่สมใจเด้อขอบใจเด้อพี่รัฐมือบ่วาง <laughs> มือบ่วางค่ะอุ้ยเนาะจะเมียนศาสตร์เนาะอยู่นำกันบ่ยังบ่มาอยู่บ่จักไผติดใจไผเนาะเพิ่นจิตติดใจตูตูติดใจเพิ่นเนาะมุบแต่กันบ่ได้มุบโอนแต่กันบ่ได้โอเคละพี่ๆทุกคนเด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่รัฐพี่สมใจเด้อขอบใจเจ็ดล้านดวงตาเด้อทุกคนสลิงสิไปอันขายเครื่องก่อนแป๊บนึงมื้อแรงจึงขึ้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อไปละเด้อไปละเด้อขอบใจจ้าบ๊ายบายจ้า